พริกแห้งมันตำละเอียดยาก
อืม สลัด อันนั้นครับเอา หยอดน้ำปลาลง แดก หยอดน้ำปลาลงไป โลด แก
มีมีหนังบ่
แกงขี้เหล็ก ถ่ายนำหำแกงขี้เหล็ก เขาเอามากินอยู่ชายหาด
บ่มีดอกหนังหนัง
ได้ยอดบ่
ปลาร้า
อันนี้เขาเซามาเที่ยวด้วยนี่ เออ อืม อืม
นี่ปลาร้า โหน่งตรงเลยโหน่ง
พวกมีเงินเหรอนี่เซามา เออ บ่ถึงคนละ พวกดารามันก็เซาแบบนี้แหละอันเวลามันมาเที่ยวอันพัทยามันมีเรือ อันนี้มันเซาเป็นลำเลยก็สิเป็นหมื่นพุ่นล่ะ ส่วนโตเนาะ
ผงชูรสค่ะ เพราะว่า
อืม
คนที่นี่เขากินผงชูรส
เขามา
ชิ เดี๋ยวตำหลายๆครก
ตำที่ละโคก ทางเที่ยวมันก็
เออก็น่าตำทีละครกก่อนล่ะ เพราะว่าอีกครกข้อยบ่ใส่ผงชูรส
ทางเที่ยวเรือท่องเที่ยวเขาก็เอาคนจีนมาลงนี่
ทีเดียวครบมันหมดทุกวันมันอยาก
เออตำทีละครกนั่นล่ะ
เอาขึ้นมาเที่ยวมันมาจากไสมา
ตำหมด
ครกเผ็ดก็บ่เผ็ดเนาะ
จากเกาะมาจาก ฮะ
นางงามมักกินเผ็ด อืม หอม
มันนอนอยู่แล้วพริกอันนี้ล่ะเขาตำร่วมกัน
พี่กันนี่แล้วมันตำแซ่บ
ไม่ หอมปลาร้าค่ะ ไม่ได้หอมพริก
แม่น
<chuckles>
เขาอยากดำเนาะเขาขาวเขาก็อยากได้ผิว สีน้ำตาลผิวดำ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
หอมแดดแดงประแดกพูดอะไรล่ะ
ปลาแดกของ อืม
แม่มันดำ
อืม แม่บุญล้ำลองกินแล้วบ่แซ่บ
สุมาลี
เอี่ยวถาดมาบ่
บ่
ขาดไปนึงมัน
ออกมา
ตะกร้าปิกนิกสุด
อืมแล้วเดี๋ยวมาอีกหน่อยหนึงอยู่อยู่เนี่ย
เราบ่ไปกับขาย
ตัวเดียว บ้านนี่แม่ไปเราเห็นว่าเอาเรือร้านนี้แล้วแบบว่า
โอ้ย กินเบียร์ดู๋นี่ก็บ่ค่อยมีคนกิน
เราเราว่าบ้านว่าบ้าน
กินอยู่ได้ล่ะช่วง
มี เราไปซื้ออยู่ไสตอนนั้น
พุ่นเทิงพุ่นตอนมากับหมู่ลุงวันแบบ
เออ
อันก็พอมึงตอนนั้นก็ซื้ออยู่พุ่นแล้ว เรา
เสร็จเรียบร้อย โอเค กดได้
ได้กระดูกมาซิมมันก็ได้
เอาอีกครก พอ